ค่ะมาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้หาค่าของปริพันธ์2ชั้นของ sin y กำลัง2 dy dx นะคะ ก็ดูจะราบรื่นดีไหม <laughs> ราบรื่นหมายความว่าก็ไม่มีบริเวณ d มาให้กวนใจว่าต้องหาบริเวณ d เอง ก็กำหนดเหมือนจะกำหนดให้ทุกอย่างเลยแต่พอลงมือจะทำปุ๊บเป็นไง ไม่ถูกเพราะว่า
มันไม่ใช่มัน y กำลังสองไม่ได้ define
ใช่ ก็คือเราเจอฟังก์ชันที่ integrate เนี่ย sin y กำลัง2 dy ถูกไหม ซึ่งถ้าเรามองว่าถ้ามันเป็น sin u มอง u เป็น y กำลัง2พอเราเปลี่ยนฟังก์ชันเป็น du อย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีติดส่วน y ซึ่งมันมีปัญหา แต่ เอ้ย หรือว่าโจทย์เขียนผิด หรือว่าจะเป็น dx ก่อน ถ้า dx ก่อนนี่สบายไหม
y
เพราะว่าเราจะได้มอง sin y กำลัง2เป็น
กับ
นะคะ โอเค แต่มันไม่ได้สลับง่ายเหมือนตอนที่เราพูดถึง บริเวณ R ที่เป็นบริเวณสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถูกไหมอันนั้นคือมันสลับได้เลย ถูกไหมคะ สลับลำดับการ integrate เพราะฉะนั้น อันนี้มันมีรายละเอียดซับซ้อนกว่านั้น เพราะว่าการที่เราจะเขียน integrate เทียบ y จาก x ถึง1 integrate เทียบ x จาก0ถึง1เนี่ย มันต้องผ่านการเขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างเขียนรูปมาก่อน ให้เห็นบริเวณ d มาก่อน เพราะฉะนั้นเราอยากจะ integrate เทียบ x ทำได้ไหม เทียบ x ก่อนทำได้นะคะ แต่เราต้องมองรูปกลับก่อนว่าถ้าเรา integrate เทียบ x อะเราต้องใส่ลำดับการ integrate ใหม่ด้วย มันไม่ง่ายเหมือนกับว่าintegrate เทียบ x จาก0ถึง1แล้วก็ dy จาก x ถึง1อย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเขียนโดเมนอยู่ดีนะคะ ต้องเขียนโดเมนไอเจ้าโดเมนของข้อนี้ออกมาก่อนนะคะ ก็ แต่ก็เขียนไม่ยากใช่ไหมคะ เพราะว่า y จาก x ถึง1ก็เส้นตรงอะนะคะ เนี่ย y จาก x y เท่ากับ x ก็ได้ค่ะ y เท่ากับ x ถึง y เท่ากับ1และ x ของเราเนี่ยเท่ากับ0ถึง x เท่ากับ1นะคะ ก็y เท่ากับ x ก็เป็นเนี่ยเส้นตรงนะคะ โอเค นี่คือเส้นตรง y เท่ากับ x นะคะ โอเค เส้นตรง y เท่ากับ1จะใช้คนละสีดีกว่านะ เส้นสีเขียวนี่นะคือ y เท่ากับ 1แล้วก็ตอนที่เราจะเขียนหรือว่าแรงเงาบริเวณ d ของเรานะคะ เราก็ต้องมาดูพิจารณาค่า x ด้วย x จาก 0 ถึง 1 ตอนที่เรามอง y เนี่ยคือมอง เราจะต้องมีแท่งสี่เหลี่ยมถูกไหมเนี่ยแล้วก็ จาก x ถึง y เท่ากับ 1 แล้วก็พอ x เราก็ต้องมองจาก x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราหาจุดตัดนะคะของเส้นตรงกับ เส้นตรง y เท่ากับ 1 กับเส้นตรง y เท่ากับ x เขาก็จะตัดกันที่ y เท่ากับ 1 x เท่ากับ 1 ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะนี่ก็คือ x เป็น 1โอเค แสดงว่าบริเวณที่เราแรงเงาเนี่ยคือบริเวณไหนคะ ก็ ทั้งชิ้นนี้ถูกไหมคะ เนี่ย นี่แหละนี่คือบริเวณ d แต่พอเราจะสลับลำดับการอินทิเกรต เราก็จะอินทิเกรตเทียบ x ก่อน เพราะว่าเรามีปัญหากับตัวอินทิเกรตถูกไหมคะ แล้วก็อินทิเกรตเทียบ sin y กำลังสอง dy dx y จาก x ถึง 1 x จาก 0 ถึง 1 ก็เท่ากับปริพันธ์2ชั้นของ sin y กำลังสอง dx dy นะคะ เราก็กลับไปมองรูป พอเรา dx dy อะค่ะ พอเรา อินทิเกรตเทียบ x เราก็มองว่า x ของเราเนี่ย ดูแท่งสีน้ำเงินนะคะ เริ่มจากไหนคะ สตาร์ทจาก x เท่ากับ 0 ถึง x เท่ากับ นี่ถึงเส้นนี้
โอ้ลืม
x เท่ากับ y แล้วก็มามอง y นะคะ มันก็รันขึ้นถูกไหม y เท่ากับ 0 ถึง y เท่ากับ 1โอเค เนี่ยถึงสลับลำดับการอินทิเกรตถูกต้องนะคะ ที่เหลือก็ สบายมากแล้วใช่ไหม เราอินทิเกรตค่าคงที่เทียบกับ x นะคะ เราก็จะได้ x คูณค่าคงที่นั้นก็ sin y กำลังสองนะคะ จำกัดเขต x จาก 0 ถึง x เท่ากับ y dy แทนค่านะคะ แทน x ด้วย y ก็จะกลายเป็น y sin y กำลังสอง พอแทน x ด้วย 0 ก็พวกนี้ก็เป็น 0 นะคะ ก็เหลือเท่านี้ คราวนี้เราก็ มองว่าเราจะใช้สูตร อินทิเกรต sin u ได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ du พอ du ปุ๊บ มันก็จะติดส่วน 2y ซึ่งมันมี y รอตักอยู่แล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นอินทิเกรต sin u ได้
SIO
ลบ cos ก็ได้ลบเศษ1ส่วน2 cos y ยกกำลัง2 y จาก0ถึง1ก็เป็น cos 1 แทน y ด้วย 1 ลบด้วย cos 0 cos 0 เป็น 1 นะคะ ตอบเท่านี้ก็ได้ หรือจะเขียนเป็น 1 ลบ cos 1 ทั้งหมดส่วน 2 นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบบนะคะ ที่เราจะต้องเจอนะคะ ก็คือ เรามีปัญหากับไอตัวที่อินทิเกรตแล้วก็ลำดับที่เขากำหนดมาให้ เพราะเราต้องสลับลำดับ เราก็ต้องย้อนกลับไปวาดโดเมนอยู่ดีนะคะ แล้วก็สลับลำดับใหม่นะคะ เดี๋ยวดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ จริงๆตัวถูกอินทิเกรตก็ หน้าตาน่ารักอยู่ใช่ไหม e ยกกำลัง x กำลัง2นะคะ แต่ว่าเราไปอินทิเกรตเทียบ x ก่อนอีกละนะคะ พออินทิเกรตเทียบ x ก่อนเนี่ย เราจะใช้สูตร diff e กำลัง u ก็เหมือนเดิมถูกไหมคะ มันก็จะติดส่วน 2x อยู่ที่ส่วนอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะสลับลำดับการอินทิเกรตก็อยากจะ y ขึ้นก่อนนะคะ ก็วาดรูปก่อน เบี้ยวไหม x จาก 3y ถูกไหม เดี๋ยว ก็เนี่ยเส้นตรงก็ได้หมดประมาณนี้แหละ โอเค หรือ y เท่ากับเศษ x ส่วน 3 ใช่ไหมคะ ก็ ความชันนิดเดียวเอง
นิดเดียว
นี่นะคะ x เท่ากับ 3y แล้วก็ ถึง x เท่ากับ 3 ก็คือเส้นตรง x เท่ากับ 3 นะคะ เส้นตรง x เท่ากับ 3 พอเราจังหวะเราอินทิเกรตเทียบ x อะค่ะ เราก็วาง มองทางแนวนอนถูกไหมคะเราเจอเส้นตรง x เท่ากับ 3y ถึง x เท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นถ้าบริเวณนี้ทั้งหมดแล้วก็จาก y เท่ากับ 0 ถึงเราก็ต้องดูว่าตรงนี้จุดตัดตรงนี้เป็น 1 หรือเปล่า ก็แทน x ด้วย 3 เนี่ยแทน x ด้วย 3 ก็เป็น 3 เท่ากับ 3y ได้ y เป็น 1 ใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงนี้ y เป็น 1 หรือจุดตัดก็คือขั้วอันดับ 3 1 นั่นเองนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นแสดงว่าบริเวณที่เราพิจารณาก็คือ เนี่ย นี่ก็คือโดเมน ทีนี้เราจะสลับลำดับการอินทิเกรตใช่ไหมคะ เราจะอินทิเกรตเทียบอะไรก่อนลูก เทียบ y เทียบ y ก่อน เทียบ y ก่อน ปริพันธ์2ชั้นของ e กำลัง x กำลัง2 dx dy 3y ถึง 3 0 ถึง 0 ถึง 1พอเราสลับปุ๊บ เป็น dy dx นะคะ ก็มองตามแท่งสีแดงนะคะด้านล่างเนี่ยก็ถูกปิดด้วยเส้นตรง x เท่ากับ เส้นตรง y เท่ากับ 0 ก็คือแกน x ใช่ไหมคะ จนถึง y เท่ากับ y เท่ากับ เศษ1ส่วน 3x แล้วก็ x ก็รันจาก 0 ถึง 3 โอเค อันนี้คือมองโดเมนแล้วก็มาจัดลำดับการอินทิเกรตใหม่นะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือถูกปิดด้วยแกน x แกน x ก็มีสมการเป็น y เท่ากับ 0 ถึง y เท่ากับ เส้นตรงเส้นนี้ ก็คือเส้นตรงเศษ1ส่วน 3x นะคะ แล้วก็มาดูอินทิเกรตเทียบ x x จาก 0 ถึง 3 นะคะ โอเค นี่ก็อินทิเกรตคราวนี้ก็ไม่ยากแล้วค่ะ พอเราอินทิเกรต ฟังก์ชันของตัวแปร x อย่างเดียวเทียบ y เราก็จะได้เป็น y e กำลัง x กำลัง2จำกัดเขตจาก y เท่ากับ 0 ถึงเศษ1ส่วนถึง y เท่ากับเศษ1ส่วน 3x dx เราก็แทน y เป็นเศษ1ส่วน3 x นะคะ แล้วก็พอแทน y เป็น0ก็ได้0ก็ได้พจน์นี้ dx นะคะ ครูดึง1ส่วน3ออกมาแล้วเราก็ มอง u เป็น x กำลัง2แล้วเราก็ du diff diff ตัวนี้เทียบ x ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ได้เป็นเศษ1ส่วน6ใช่ไหมลูก1ส่วน6 e กำลัง x กำลัง2จำกัดเขต x จาก0ถึง3 <coughs> ก็จะได้เศษ1ส่วน6 e ยกกำลัง9ลบ1โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือเราสลับลำดับการอินทิเกรต